สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุภกิจคล้ายวันครับ ตอนนี้ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องของ พัฒนาการของอาณาจักรธนบุรีนะครับนี่นะครับ เอาละ ถ้าถามว่าทำไมวันนี้ถึงไม่ใช่พี่วีระชัยมาสอนนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมมาสอนแทนพี่วีระชัยเนื่องจากพี่วีระชัยเนี่ยวีระชัยเถิมแพงพันธ์นะครับ เขาอะวันนี้เขารู้สึกว่าเขาเศร้าและเขาแบบไม่มีกำลังใจจะสอนนะครับ คนเวลาเศร้าอ่ะมันก็อย่างนี้แหละเนอะมาเรามาเข้าเรื่องที่เราจะสอน กันในวันนี้เลยนะครับ พัฒนาการของอาณาจักรธนบุรีนะครับก็คือ จะเล่ามันจะเป็นการเล่าถึง สภาพสังคมการปกครองเศรษฐกิจและยุค อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับอาณาจักรธนบุรีในยุคนั้นนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ หนึ่งก็คือการกอบกู้เอกราชและสถาปนาอาณาจักรธนบุรีนะครับ ถ้าสงสัยนะก็คือ กอบกู้เอกราชเนี่ยก็คือ ตามนี้นะครับ เพราะคือแต่ก่อนอะพระเจ้าตากสินอะแกมียศ เป็นพญาตากแกเคยไปครองเมืองตากแกเลยชื่อพญาตาก และแกก็ลงมาช่วยอยุธยาตอนที่พม่ามาตีอยุธยา ซึ่ง ตัวพญาตากเองเนี่ยแกเห็นว่า ไม่สามารถที่จะต้านกองทัพของพระเจ้ามังระได้แล้วไม่สามารถต้าน กำลังของพม่าได้แล้ว ก็เลยเอาไพร่พลเนี่ยครับตีฝ่าเมืองออกไป ไปตีเมืองต่างๆซึ่งเมืองแรกที่ไปตีก็คือเมืองจันทบุรีกับพวกระยองจันทบุรีทั้งนั้นนะครับเพราะว่าทั้งนั้นอ่ะมันเป็นเมืองท่ามีของเยอะ แล้วก็บวกกับว่าคนแม่งไอ้พม่าแม่งน้อยด้วยแถวนั้นอ่ะ ก็มันก็ดีเลยแหละไปตรงนั้นอ่ะได้คนมาเยอะได้ของมาเยอะแล้วก็ ยกเรือรบอ่ะมาตีพม่าที่ค่ายโพสามต้นที่อยุธยานะครับ หลังจากที่สามารถกอบกู้เอกราชได้แล้วไล่พม่าออกไปหมดแล้วนะครับจัดการพม่าได้แล้ว ก็ได้ย้ายราชธานีย้ายเมืองหลวงนะครับไปที่เมืองธนบุรี เพราะมันเป็นเมืองขนาดเล็กนะครับเหมาะกับกำลังพล ที่แล้วก็มันมีป้อมปราการที่มั่นคงด้วยครับ เป็นเมืองหน้าด่านที่คุมเส้นทางส่งออก เส้นทางค้าขายต่างๆนะครับ แล้วแบบ มันเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะ เหมาะกับการเพาะปลูกและทำเกษตรกรรมต่างๆนะไม่ต่างจากอยุธยาเลยครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ ในปีพ.ศ. 2312 ทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกถ้าถามว่าคนนี้คือใครนะครับคนนี้ก็คือพี่ทองด้วงของเรานั่นเองครับ ถ้าถามว่าพี่ทองด้วงคือใครก็คือร.1นั่นแหละครับพระพุทธยอดฟ้า ยกทัพไปตีเวียงจันทร์นะครับเวียงจันทร์คือเมืองหลวงของล้านช้างในยุคนั้นแล้วก็เป็นเมืองหลวงของลาวในปัจจุบันด้วย จนมีชัยชนะ คือตีเวียงจันทร์แตกแล้วก็เอาพระแก้วมรกตจากเวียงจันทร์เนี่ย มาประดิษฐานไว้ที่วัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้งนะครับถ้าถามว่าวัดแจ้งคือวัดอะไร ก็นั่นแหละวัดแจ้งนั่นแหละ <laughs> อันนี้คือชุมนุมต่างๆในสมัยที่เสียกรุงครั้งที่2ครับ ก็จะมีชุมนุมพระเจ้าตากชุมนุมแรก นะครับ เป็นชุมนุมที่รวมบริเวณตอนภาคกลางไปจนถึงภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่างนะครับ แชทนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ <laughs> ขอโทษนะครับพอดีมีคนจักมาเรื่องเป็นการแจ้งเตือน เมืองหลวงอยู่ที่ธนบุรีนะครับก๊กที่2ก๊กเจ้าพระฝางอยู่เมืองสว่างคบุรีนะครับ ก๊กเจ้าพระฝางนี่มีผู้นำคือพระฝางตามชื่อเลยครับเป็นพระภิกษุแก เป็นเหมือนแกเป็นสังฆราชมั้งยังไม่ผิดไม่เชิงสังฆราชแต่ว่าแกเป็นแบบพระผู้ใหญ่อะแกไปตั้งก๊กอยู่นี่3ก็คือก๊กของพญาพิษณุโลกอันเนี้ยก๊กเนี้ยพระเจ้าตากเคยยกไปตีนะแต่ ตีไม่แตกนะครับ แกโดนยิงที่ขาแกต้องกลับก่อนทีนี้แกไอพญาพิษณุโลกมันก็ตั้งตัวเป็นเจ้าแต่ โอ้ย มันบารมีไม่ถึงนะครับป่วยตายห่า ไอ้เจ้าพระฝางมันก็มายึดเมืองต่อเพราะว่าพิษณุโลกไม่อ่อนแอ และ4ก็คือก๊กของ เจ้าพิมายหรือก๊กของกรมหมื่นเทพพิพิธซึ่งเป็นโอรสในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับคนนี้เคยโดนเนรเทศไปลังกาทวีปนะแต่แกแอบกลับมา เพื่อที่หวังว่าแบบแกจะมาทวงไอ้นี่คืนแต่ว่าแกก็โดนพระเจ้าตากตีแตกนะครับแล้วก็โดนประหารชีวิตเพราะว่า ไม่ทำมีท่าทีกระด้างกระเดื่องเป็นกบฏนะครับ แล้วก็ก๊กที่5ก็คือก๊กของ เจ้าประหลัดหนูหรือก๊กนครศรีธรรมราชนะครับก๊กนี้เนี่ย ตอนแรกไปตีไม่แตกนะเพราะว่า ตอนแรกก๊กของพญาจักตอนแรกทัพของพญาจักรีไปตีนะครับแต่ไม่แตก ทีเนี้ย ตัวของพระเจ้าตากเลยไปตีเองสรุปแตก เจ้าหนูแม่งหนีลงมาปัตตานีครับ แล้วเจ้าเมืองปัตตานีก็ส่งตัวกลับไป เจริญแต่ก็ไม่ได้โดนประหารนะเจ้าหนูเนี่ย เพราะว่าแกไม่ได้ มีท่าทีกระด้างกระเดื่อง อันนี้คือพระแก้วมรกตนะครับ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนเขาเรียกว่าเครื่องทรงนะทุกๆฤดู แล้วก็อันนี้วัดอรุณหรือวัดแจ้งในปัจจุบันครับ ต่อมาการปกครองสมัยกรุงธนบุรีนะครับ มันจะเหมือนอยุธยาตอนปลายเลยครับ มีจตุสดมนะครับ เวียงวังคลังนา มีสมุหานายก สมุหานายกก็คือเสนาอัครเสนาบดีฝ่ายพลเรือน ฝ่ายพลเรือนคือยังไง ฝ่ายพลเรือนก็คือดูแลเกี่ยวกับการค้าหรืออะไรที่มันแบบมันไม่ใช่การทหารนะครับ ไม่ใช่ military อ่ะ เป็นแบบ มันไม่ใช่ military แค่นั้นเลยครับ ส่วนสมุหกลาโหมก็คืออัครเสนาบดีฝ่ายทหาร ที่มันอันนี้จะดูแลเรื่อง military หรือการทหารนะครับ คุมทหาร ตามชื่อนะครับ แล้วก็การปกครองแบบหัวเมืองนะครับ หัวเมือง คือสมัยอยุธยาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยุธยาเนี่ยมันรวบเป็นศูนย์กลางนะมันแล้วแต่หัวเมืองนะครับ ว่าใครปกครองอะไรเงี้ยหัวเมืองชั้นในเนี่ยขึ้นกับผู้รั้งเมืองนะผู้รั้งจะขึ้นตรงต่อ เสนาบดี จตุสดมนะครับ หัวเมืองชั้นนอกหรือหัวเมืองพระยามหานครเนี่ย ผู้ปกครองจะเป็นพวกขุนนางชั้นผู้ใหญ่พวกเจ้าพระยาอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ประเทศราชนี่ก็คือเป็นเมืองขึ้นนะครับ เมืองขึ้นที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองหลวงมากๆนะครับ เมืองประเทศราชเนี่ยจะปกครองโดยกษัตริย์ของเมืองนั้นๆเลยครับ เป็นเมืองเขาเรียกว่าไงนะ มันปกครองตัวเองได้ครับ มันไม่ได้แบบว่าต้องเชื่อฟังอยุธยาเสมอไปนะ คือปกครองดำเนินนโยบายของตัวเองได้ มีกษัตริย์เป็นของตัวเองได้ มีราชวงศ์เป็นของตัวเองได้ แต่สิ่งที่มึงต้องทำทุกปี ถ้ามึงไม่ทำมึงจะโดนเด็ดหัว ก็คือ มึงต้องส่งเครื่องราชบรรณาการไปให้เมืองหลวง แค่นั้น พวกต้นไม้เงินต้นไม้ทองครับ แค่นี้ เมืองประเทศราชนะครับ บางทีเมืองประเทศราชเนี่ยก็ จะประกาศอิสรภาพเป็นของตัวเองนะ ไม่ขึ้นกับอยุธยาก็มีนะครับ บางทีอ่ะ อย่างเช่นร้าน อย่างเช่นแบบ ไอ้พวกรัฐปัตตา พวกไม่ใช่รัฐปัตตานีดิ พวกไอ้ล้านนาอะไรพวกเนี้ย ต่อไปเป็นเศรษฐกิจ